สวัสดีครับผมอตอนนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการตั้งค่าตัวตัวจอยของตัว Logitech Joypad นะครับ เบื้องต้นนะครับกดปุ่ม Escape นะครับ เราก็มาที่ตัวเลือก ตั้งค่าการใช้งาน กด Joypad Config ขึ้นมา โจมตีหลักนะครับของ Joy Logitech จะใช้เป็นตัว X โจมตีรองเป็นตัว B จับทุ่มก็จะเป็น Y ตอนนี้เราก็ข้ามมาเป็นตัวกระโดดนะครับ กดตัว A นะครับ ในส่วนของ skill มีทั้งหมด แปด skill เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ตัวลบกับตัวบวกเหมือนกัน skill เราสามารถที่จะกดปุ่มทางจอยผสมได้ อย่างเช่น skill หนึ่งนะครับ เพื่อให้เป็นความเร็วก็ให้กดปุ่ม อาร์ บี นะครับกับตัว X อาร์ บี วาย อาร์ บี โอ อาร์ บี เอ นะครับ ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น อาร์ บี เอ skill ห้าเราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้ปุ่ม แอล บี แทน ตัวนี้ก็เพื่อความสะดวกนะครับ เป็นตัวเพิ่มเลือด สามารถกดปุ่ม Select ได้นะครับ Start ได้ โดยรวมแล้วนะครับผมตัวการตั้งค่าของตัว Xbox และ Logitech จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีจอยอื่นนะครับผมก็ขอให้มีตัว Analog นะครับผมที่เป็นแท่นโยกก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ตัวการแสดงผลจะไม่ใช่ X B Y จะเป็นแล้วแต่ตัวจอยนั้นๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาใช้จอย Logitech Pad เล่นกันเลย อันนี้เป็นการฟันนะครับ เป็นการกระโดด การฟันกลางอากาศ การกด COMBO ง่ายดายนะครับ ตามที่เราได้ตั้งไว้เลย เช่นเดิมเราลองไปกดแร่นะครับ ไปกดขุดแร่ดู ตอนนี้นะครับผมกำลังขุดแร่อยู่ เมื่อขุดแร่เสร็จตัวเกมใช้เก็บไอเทม แล้วก็กดตัว R นะครับในการเก็บ แต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นการตั้งค่าในส่วนของจอย ถ้าเพื่อนๆถนัดในการเล่นคีย์บอร์ดกับเมาส์ ก็สามารถรัวเมาส์กระแทกคีย์บอร์ดได้ตามสบายเลย หรือว่าถ้าจะเล่นกับจอยก็สะดวกเหมือนกัน แล้วแต่ความถนัด ผมขอจบการสาธิตการตั้งค่าจอยตัว Logitech เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ